แค่วิ่งมาเฉยมีบอทไหม <coughs> โอเค ปูไม่บอทแล้วพี่อาจจะไม่เก่งก็แล้วนะ ตอดให้ตอดให้ตอดให้เธอเราตอดให้ เออ ไม่แน่ใจไม่รู้เลย แกเพื่อนทำไมมันสู้ขนาดนั้นน่ะ เฮ้ยมันจะตายแล้วนี่หว่า โอ้โห อือหือ กลับไปเลยเพื่อนกลับไปเลย มาดิมาดิมาดิตอดนะตอดนะบอกไว้ก่อนทำหน้าที่แค่ตอดนะ <coughs> เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับสุดเงาคงฮึบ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 นี่เราไอ้อ้วนเป็นยังไง อารมณ์เป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้าง <laughs> ผมจะตาย <laughs> ไม่ใช่เสือกคงเหรอ อ้าวเหรอ <laughs> กลับไปเติมเลือดก่อน <laughs> ซื้อแล้วค่ะปุ๊ปี <coughs> ไปครับไปครับ เพื่อนผมมาแล้วเพื่อน เพื่อนต้องสู้มันนะเพื่อน เพื่อนตายแล้วเหรอ ว่าแย่จุง ไว้หนูมันมีคนเอาพี่ หนูช่วยด้วย เยี่ยมเพื่อน เยี่ยมเพื่อน เก่งมาก มาอีกเปล่ามันไม่มานะ โอเค ผมขอตีตัวนี้ <coughs> โอเค อย่าหนีดิ อย่าหนีดิแน่จริงอ่ะ ห้ามหนี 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 ฟุบจอด หนีจอด ฮ่าไม่โดนหรอกแบไอ้อ้วน เอาอะไรมาโดนล่ะครับ ดิวมังกรเกิดแล้วดิวเอาปะ มาเร็วมาเร็ว โอเค ยูฮูไปครับ ยูฮูไปครับ <coughs> แล้วเพื่อนจะเข้าไปทำไม มันมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนฮึบ แล้วครับแล้วครับแล้วครับ เอาผม ผมไม่ยอมนี่อะนะโอ้ยเนาะ ห้าขวบปลาขวดตับ โอ้ยออกไม่ได้ออกไม่ได้ออกไม่ได้แล้วแหละเธอจ๋า ออกได้ดิมันจะออกไม่ได้แล้วเนาะเพื่อนเนาะโอเค <coughs> เพื่อนเร็วๆเพื่อนมันมาเพื่อนมันมา เพื่อนรีบไปเออดีมากเพื่อน ช่วยด้วยผมจะตุยแล้ว โอ้ยเพื่อนเอาไปหมดเลย มังกรเกิดแล้ว เจ๋ง วู้ฮู้ วู้ฮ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 ู้ ฮู้ ไปครับเพื่อน Recovery Recovery ใครหนูเหรอ ตุยแล้วเหรอ อืม นี่เราดันได้เยอะมากเลยนะ อืม ได้เลยจัดให้ เอ้ยไม่ได้ไม่ได้คลิปยังไม่มา จบแล้วครับ เย้ สวยงามไหม ถือว่าเก่งขึ้นนะเดี๋ยวนี้ไม่มีความแบบร้องหาพวกแล้วนอกจากเรียกดิวมาช่วยตีมังกร <laughs> จริงเหรอมังกรนะ อ๋อ เราจะไม่เลิกจนกว่าเราจะไปแพท ลืมไป ใช่ไหม จัดไป ไม่หน่อยนะ <laughs> ถ้าฝั่งนั้นมันออกก็ว่าไปอย่าง มันจะดีนะ มาพี่ไปกักให้ก็ได้ พี่จะเล่นแบบ <laughs> อะไรอ่ะ นิสัยไม่ดี เลือกมาเองแล้วจะออกอีก คุณเล่ หนูมีตัวมาหาพี่ โอเค ตีไม่โดน ตีไม่โดน ดิวอยู่พี่เหรอ โอเค อือฮึ มังกรเกิดแล้ว หนูมันอยู่ในพุ่ม สู้ได้ไหม เยี่ยม มีตัวมา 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 เลนกลาง เลนกลาง จริงเหรอ เฮ้ย อิสราเอลลี <laughs> ทำได้ไงวะ เอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไปตีป้อมบางที่ป้อมยังไม่แตกสักป้อมเลยว่ะ ไม่โดนหรอกนะ ฟิกเกอร์ออกมาลูก ผมโคตรเทพผมพูดเลย ลูกมันมาอีกแล้ว เหมือนเดิม เฮ้ยขี่ขี่ดูทำไมวะนะ ยอดยอด ช่วยสามแต่ตีไม่ได้สักตัว ห้องหายเหรอเด้ พี่จนไปหรือเปล่าเนี่ย ดูจากทรงแล้วเนี่ย ไม่ใช่ไหม พี่ไปตีตัวอื่นได้ไหม หนูว่าไม่จำเป็น ได้ โอเค โอเค ได้จัดไป อ๋อ ไม่น้อยนะ โอเค ยังไม่ถึงหมื่นก็รู้สึกไม่สบายใจอะ <laughs> ไปครับ แอดมี่พาบุก เฮ้ย มันมีตัวใหม่แล้ว แอบก่อนนะ กลัว ดิว มีตัวใหม่แล้ว ดิว เยี่ยม แตกตุย แตกตุย เอ้า โห ไม่โดน โอ้โถเอ้ย โอ้โหหนีออกมาหนีออกมาโอ้โหหนีแล้วครับหนีแล้วครับหนีแบบสุดพลัง เยี่ยมทุกคนเก่งมาก ตบมือแปะๆเรียกแพ้เข้ามา <laughs> อะไรเลย เยี่ยม สวยงาม พี่ยกให้แล้ว เอาเลย เอ้ยไอ้หนูมันเอาพี่ หนูมันเอาพี่ โอ้โหหนีไม่ได้ เอาหนีได้เหรอ ไม่ตายเหรอเนี่ย ทำได้ไงอะ <laughs> งงตัวเองอีกแล้ว ตีป้อมเลยตีป้อมเลยฟูฮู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 ยกให้แล้วยกให้แล้วเลยตะฮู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 แตก สุดยอดว่ะเดี๋ยว โคตรเก่ง